กินไข่แดงเยอะๆนะครับคอเลสเตอรอลมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับนะครับคำถามมาคำตอบก็คือเพิ่มครับ แต่ฟังให้จบก่อนนะครับแล้วคุณจะได้ไม่กลัวคอเลสเตอรอลสูงอีกต่อไปนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลาใครเป็นคอเลสเตอรอลสูงเวลาไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะบอกว่าให้ลดไข่แดงลดของทอดของมันนะไขมันสัตว์นะครับแต่เพื่อนเชื่อไหมครับหลายๆคนก็ทำตามหมอบอกนี่แหละพอไปตรวจอีกทีเอาหนักกว่าเดิม <laughs> ก็เลยสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยปกติเนี่ยมันสร้างเองจากตับอยู่แล้วนะครับประมาณ 75-80% แล้วร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันสุดยอดมันจะตั้งค่าของมันร่างกายไว้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะปรับการกินวิธีไหนก็แล้วแต่มันจะพยายามกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับจุดที่มันเคยตั้งค่าไว้ แล้วอยากจะบอกงี้นะครับว่าคอเลสเตอรอลนะครับตัวรวมเนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายนะครับแต่ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่าอีตัวเนี้ยมันจะทำให้เส้นเลือดหลอดเลือดอุดตันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะแต่สาเหตุที่แท้จริงก็คือว่าทุกอย่างนะครับที่เข้าสู่ร่างกายเราโดยการกินเข้าไปนะครับแล้วทำให้เกิดเซลล์อักเสบหรือร่างกายอักเสบเช่นพวกข้าวแป้งน้ำตาลน้ำหวานน้ำอัดลมของทอด ที่ใช้ความทอดของความร้อนสูงๆของปิ้งย่างเกรียมๆนะครับรวมถึงพฤติกรรมการนอนน้อยนะครับเครียดเยอะออกกำลังกายเยอะเกินสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เซลล์ในร่างกายคุณเนี่ยเกิดการอักเสบ ซึ่งการอักเสบตัวนี้ครับมันจะทำให้ไขมันนะครับที่อยู่ในร่างกายเรานะครับธรรมดาที่ล่องลอยในเลือดพวกนี้มันตัวเล็กลง แล้วเวลาไขมันพวกนี้เวลาตัวเล็กๆพวกนี้มันจะไปแทรกอยู่ตามผนังหลอดเลือดนะครับเอาไปแทรกอยู่ตามอวัยวะภายในนะครับส่งผลให้มีไขมันในช่องท้องสูงขึ้นส่งผลให้สิ่งเหล่านี้มีอัตราการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับโรคเสื่อมเนี่ยมากขึ้นและถึงเสียชีวิตไปได้เลยทีเดียว วิธีแก้นะครับเมื่อเรารู้ต้นเหตุทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ไปแก้ตรงที่การกินกันอยู่ทำไงเราจะกินแบบให้มันครบหมู่ครบมื้อนะครับอาหารที่ทำให้เซลล์ไม่อักเสบทั้งหลายครับพวกแป้งที่ไม่ขัดสีไขมันดีนะครับโปรตีนที่มีไขมันต่ำนะครับโปรตีนสูงกากใยอาหารเยอะๆนะครับนอนให้พอนะครับกินน้ำให้พออย่าเครียดออกกำลังกายพอดีเห็นไหมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นกระบวนการหรือพฤติกรรมทั้งการกินด้วยที่ทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบน้อยลงนะครับไม่ใช่ไปงดกินไข่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องคอเลสเตอรอลโดยรวมสูงเกินไปนักเท่าไหร่นะครับ ให้ไปดูตัวเรื่องของพฤติกรรมและการอยู่การกินกลัวโปรตีนขาดมากกว่าจะดีกว่านะครับ และเพื่อนท่านใดที่มี plan ในการลดน้ำหนักลดพุงนะครับอยากปรึกษาเนี่ยพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ